อาสาที่ชาวเชียงใหม่นะครับได้ร่วมกันปลูกผักโครงการโคกหนองนาวัดสันมะเกียงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เพื่อให้พระเณรนะครับนำไปปรุงอาหารฉันหากเหลือนะฮะก็จะนำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่ยากจนในพื้นที่ครับ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนข้าราชการและชาวบ้านจิตอาสาประมาณ 50 คนนะครับได้ร่วมกันทำความสะอาดแปลงปลูกผักและก็ร่วมกันปลูกพืชผักสวนครัวนะครับบริเวณโครงการโคกหนองนาแห่งศรัทธาหลังวัดสันมะเกลียงนะครับอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ที่มีโคกหนองนาทั้งการเลี้ยงปลาในหนองน้ำเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่และปลูกพืชผักนานาชนิดเลยฮะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับมีทั้งผักบุ้งผักสลัดผักกาดโดยใช้เวลานาน 45 วันนะครับก็สามารถเก็บผลผลิตมาบริโภคได้
ทางพระครูปลัดทวีวัฒน์อินทวันโนที่ปรึกษาเจ้าอาวาสวัดสันมะเกียง บอกว่าโครงการโคกหนองนาแห่งศรัทธาได้ปลูกพืชผักสวนครัวและเลี้ยงสัตว์ เพื่อนำมาปรุงอาหารให้กับพระภิกษุและสามเณรมากกว่า 30 รูป ที่ดูแลอยู่เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ หากเหลือก็จะนำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่ยากจนและเดือดร้อน ที่อยู่ติดกับวัดและชาวบ้านในชุมชนค่ะ